เอาละ เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านอาตมาไม่ได้มาทำพิธีกรรมอะไรนะ มายกมาแบกมาบังยกของให้โยมดูว่า มันยกไม่ได้นะโยมบอกคงจะยกทีละอย่างแต่มันวางไม่ได้โยมมันต้องถือเอาไว้นะ คงจะมีบางชีวิตนะ ที่ว่าถือบางอย่างมาทั้งชีวิต จนวางไม่ได้ <laughs> จึงไม่สามารถถืออย่างอื่นได้ชีวิตมันตึงไป ขอเสนอแง่มุมชีวิตนะของโยมของคนสองคน คนแรกเนี่ย ตั้งเป้าหมายดิ้นรนพัฒนาชีวิตจนประสบความสำเร็จมีทุกอย่างได้ดังใจครบหมดจนอายุเยอะ แต่ไม่สามารถวางกิจการใดๆได้ทางทั้งที่วางได้ คนที่สองโอ้โหดิ้นรนมาทั้งชีวิตก็ยังไม่เต็มยังไม่สำเร็จแต่ต้องเลี้ยงอีกหลายชีวิต ยังวางไม่ได้แม้ร่างกายล้าก็ตามยังวางไม่ได้ โอ้โห มันเป็นแง่มุม สำหรับคนที่วางได้อยากจะแนะนำนะ อาตมาพอเข้าใจแหละ ชีวิตมันขึงมันตรึงมันวางแผนแบบนี้มานานจนเป็นวินัยจนเป็นนิสัยจนต้องสำเร็จให้ได้แต่เมื่อสำเร็จแต่วางไม่ได้ มันฝึกมานาน มันจึงไม่เห็นความยืดหยุ่น จึงแนะนำให้ทำสมาธินะเริ่มฝึก ฝึกทุกๆวันนะ ก่อนที่มันจะตึงจนมันแตกจนมันระเบิดไปร่างกายนี้ใจนี้ ดูฝึกสร้างความยืดหยุ่นนะหลับตาแล้วนึกพุทโธไปเลยนะเออพอภาพงานมันเข้ามาแผนงานมันเข้ามานึกพุทโธสู้เข้าไปพุทโธสู้เข้าไป พุทโธสู้เข้าไปให้มันเป็นกำลังใจแล้วก็เห็นว่าโอ้มันยังมีความยืดหยุ่นของใจอีกความสงบอีกที่เราจะได้พบเจอเอ๊ะทำไมมันสบายกว่านี้นะ ทำไมมันไม่ตึงมันไม่เครียดนะเออนั่นนะค่อยๆฝึกของมันไป มันยังมีอีกหนทางหนึ่งให้เกิดสมดุลของชีวิต แล้วมันจะค่อยๆยอมรับสอนตนเองแล้ววางมันลงได้บ้างไม่ต้องถือมันซะทุกอย่าง ใช่ไหม ต่อมาเคสคนที่สอง ดิ้นรน ตลอดเวลาแต่ไม่ประสบความสำเร็จชีวิตยังลำบากต้องเลี้ยงอีกหลายชีวิต ถอยไม่ได้ท้อไม่ได้ท้อคนข้างหลังจะกินอะไรมันล้าเสียเหลือเกิน แวะเติมลมยางหน่อยโยม โยมขับรถมานานโยมก็ต้องแวะปั๊มเข้าห้องน้ำฉะไหนชีวิตมันล้าขนาดนี้ทำไมไม่เติมลมยาง เดี๋ยวยางมันอ่อนมันวิ่งไม่ได้ไกล มันล้าขนาดนี้ก็ต้องเติมกำลังใจ เมื่อมันมีกำลังใจมันจึงค่อยมีวิธีแก้ไข มันจะเกิดความสร้างสรรค์ขึ้นในใจ เกิดปัญญาขึ้นด้วยในใจ มันจะไม่ตึงไป ร่างกายไม่ระเบิดเพราะว่าความเหนื่อยความท้อความเครียดเติมมันก็ไปด้วยกำลังใจจากสมาธิ ช่วยเห็นคุณค่าคุณวิเศษของสมาธิหน่อย แล้วเราจะเห็นความยืดหยุ่น อาจจะเจออะไรดีๆมากกว่านี้ก็ได้ ในการดำเนินชีวิตเนาะลองดูนะ อย่าไปถือซะมากไป มีเวลาวางบางอย่างก็วางได้ สัมผัสกับสมาธิหน่อยพบความยืดหยุ่นของใจความสงบของใจดีจริงๆการันตีทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร